ที่ดินตั้งอยู่บ้านห้วยรวกตำบลคลองเกตอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีค่ะ
ที่ดินแปลงนี้เราแบ่งแปลงนะคะเริ่มต้นที่1ไร่หรือรับมากกว่านี้ก็ได้ราคาเริ่มต้นที่ 240,000 บาทค่ะ
ที่ดินแปลงนี้ห่างจากเขาวงพระจันทร์เพียงแค่ 12 กิโลครับและห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต140 โลเท่านั้นเองครับ
ถ้าเกิดว่า มาซื้อที่ดิน แล้วไม่มีใครดูแล ปรึกษาผมได้ครับ
เริ่มต้น
เริ่มต้น1ไร่ขึ้นไป
240,000 1ไร่
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่เนียม
240,000 บาท
1 ไร่นะครับไร่ละ 240,000
เดี๋ยวเรามาคิดง่ายๆนะถ้าเกิดว่าเราซื้อที่ดินไว้สัก10ไร่นะคะพี่โอ
นะฮะ
นะคะผู้ใหญ่ราคาเช่าตอนนี้อ่ะถ้าตีต่ำๆเลยว่า
คือไร่ละพันน่าจะได้ไร่ละพันต่อปี
1,000 10ไร่ปีหนึ่งซาร่าจะได้ ค่าเช่า 10,000 บาทเกิดว่าซาร่ามี100ไร่
10,000 บาท
100,000 บาทแล้วถ้าเกิดว่ามี100ไร่แต่ว่าซาร่าให้เขาเช่า10ปีเป็น1
100,000 บาท
ปีละ 100,000
ล้านบาท ก็เป็น1ล้านบาทนะคะเห็นไหมคะว่าการเก็บเล็กผสมน้อย การมีสินทรัพย์มันก็เหมือนการลงทุนนะคะมันอาจจะไม่เกิดผลใหญ่ๆในปีแรกๆจุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่พี่เนียมจะทำถนน
ที่ดินมาอยู่
ใช่ค่ะ
เข้าไปแปลงที่ดินนะคะถนนนี้กว้างกี่เมตรคะพี่เนียม
6 เมตรค่ะ
เป็นถนนกว้าง6เมตรนะคะนี่เลยแต่ว่าเดี๋ยวก็รอตัดอ้อยตรงนี้ก่อน
รอตัดอ้อย ใช่
แล้วก็จะทำถนนให้นะคะแล้วก็ด้านหน้าเห็นไหมคะว่าเสาไฟฟ้าตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะขยายเขตไปยังแปลงที่ดินของเราได้นะคะก็ขยายไปประมาณ200
ขยายเขต
เมตร
200 เมตรค่ะ
ก็ถึงแล้วนะคะแสดงว่าแปลงนี้ฟรีน้ำฟรีไฟ
ใช่
นึกถึงที่ดินแบ่งขายนึกถึงที่ดินปลูกบ้านนึกถึงที่ดินยามเกษียณคิดถึงพี่เนียมนะคะ
ค่ะ
ทำเลเขาวงพระจันทร์ฝากเบอร์อีกรอบนึงค่ะ
0658252456
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลอะไรคะ
ตำบลคลองเกต
อำเภอโคกสำโรง
อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ซึ่งที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆเขาวงพระจันทร์ใกล้มากๆเลย
ค่ะ
ใกล้แค่ประมาณ6 กิโลเมตรเลย
ใช่ตั้งอยู่หมู่บ้านห้วยลวก
ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ไร่คะพี่เนียม
มันมีทั้งหมด3แปลงเราเริ่มต้นแบ่งที่1ไร่
เริ่มต้นแบ่งที่1ไร่นะคะทุกๆคนอ้าว
ค่ะ
เอาถ่านไหมครับ
ว่าอะไรเนี่ย
เอาถ่านไหม
สวัสดีค่ะอยู่แถวนี้เหรอคะ
เป็นคนไม่เอาถ่านกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่
โอ้ไม่เอาถ่านเลยนี่ผมเอาคนเดียวด้วย
เอาถ่านอยู่คนเดียว
ถ่านไหม โอ้ครับผม ให้พื้นที่เขาได้ทำงานหน่อย
ถ่านขายยังไงคะ
ตอนแรกขายเป็นโลครับ
ตอนนี้ล่ะ
ขายเป็นกระสอบ
ไหนกระสอบตรงไหน
ขายเป็น
แต่ยกตะกร้ามาแทน
เอา2กระสอบทำไงอ่ะ
อ๋อ
2 กระสอบ
กระสอบไม่มีงั้นขอเป็นเข่งแล้วกัน
เอาเสื้อผมแทนได้ไหม
<laughs> เกรงใจสิ
โอเคพอแล้วเลิกขายทันมาขายที่
เดี๋ยวจะไปตัดอ้อยต่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาปลอมตัวเผาถ่านอยู่แถวนี้
ทุนเอาถ่านครับ
วันนี้เรามีที่ดินสวยๆอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมาะสำหรับ
ติดเขาวงพระจันทร์เลยครับประมาณห่างกันอยู่ที่11 กิโล15
11 กิโลเหรอคะ
ใช่ประมาณ11 กิโล
แต่เช็คใน GPS เมื่อกี้ยัง6 กิโลอาจจะไม่ได้กดเข้าไป
ถูกเข้าไปแล้วประมาณ11ไม่เกิน13 กิโล
ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวที่นี่นะคะสามารถแวะไปเช็คอินที่เขาวงพระจันทร์ได้ ก็สามารถไป test ข้อเข่า test ข้อขาของเราได้ถ้าคุณขึ้นถึงแสดงว่าคุณยังไหว วันนี้เราไปกันไหม
จะดีเหรอ
พี่อ่ะ
แสดงว่าไม่พร้อม
พี่ไม่พร้อมข้อเท้าพี่แพงมากช่วงนี้
พี่ <laughs> เนียมไม่พร้อมนะคะ ช่วงนี้พี่เนียมสุขภาพไม่พร้อมขอให้พี่เนียมหายไวๆนะคะมาเรามาคุยกันเรื่องที่ต่อ สำหรับที่แปลงนี้มีทั้งหมด3โฉนดเหรอคะ
ใช่มี3โฉนด
แบ่งเริ่มต้นที่1ไร่ขึ้นไปนะคะเปิดอยู่ที่ไร่ละเท่าไหร่คะพี่เนียม
1 ไร่ขึ้นไป 240,000ค่ะ
แล้วถ้าเรายกโฉนดราคาคุยกันได้ใช่ไหม
ใช่ราคาคุยกันได้
โฉนด3ใบเนี่ยมีใบละกี่ไร่บ้างคะ
ใบที่ตอนนี้เริ่มแบ่งแล้วเป็นรูปเป็นร่างมีลูกค้าเริ่มจองเข้ามาก็จะอยู่ที่11ไร่
ค่ะ ค่ะ
11 ไร่
แปลงที่2นะคะ
แปลงที่2อยู่ที่7ไร่
ค่ะ
แปลงที่3อยู่ที่4ไร่
มีทั้งหมด3โฉนดด้วยกันแล้วก็ทุกๆแปลงเนี่ยติดถนนไหมพี่อ๋อ
ใช่
ติดครับผม
ติดถนนทุกแปลงนะคะไม่ใช่ที่ตาบอดก็คือมีทางเข้าออกชัดเจนแล้วก็สภาพที่ดินที่นี่สามารถดูได้จากภาพมุมสูงของเราเลยนะคะนี่เลยบรรยากาศก็จะเป็นวิวทุ่งนาแบบนี้แล้วก็ที่นี่นะคะก็อยู่ใกล้วัด
ติดถนน
ที่เราเห็นเรียกวัดอะไรคะพี่เนียม
วัดห้วยลวกค่ะ
วัดห้วยลวก
วัด ห้วยลวกนะคะก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ
เดินลัดไปได้นะตรงวัดห้วยลวกเนี่ยประมาณถึงโลไหมนะมองเห็นด้วยเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเราเดินเลาะ
อันนี้
ทุ่งนาไป
เราแบ่งล็อกขายคือเราขายอยู่ที่เริ่มต้น1ไร่
เริ่มต้น1ไร่ขึ้นไป
ไร่
240,000 1ไร่
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่เนียม
240,000 บาท
1 ไร่นะครับไร่ละ240,000
แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้เยอะกว่านี้นะคะก็มีราคาส่งแน่นอนมาคุยกันได้ค่ะ
ก็ได้ ใช่
ราคาพิเศษครับใส่ไข่ก็จะแพงกว่าเดิมอะไรเงี้ย
ลง <laughs>
นะคะเราก็มีแขกรับเชิญสวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือพี่ผู้ใหญ่ดาวเทียมนะคะถ้าเกิดว่าใครมาดูแปลงที่ดินพี่ผู้ใหญ่จะเป็นคนที่อำนวยความสะดวกอยู่ณจุดนี้นะคะ ที่แปลงนี้นี้เป็นโฉนดคุดแดงไหมคะพี่ผู้ใหญ่ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะแล้วพี่ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่มากี่ปีแล้วคะ
ปีแล้วครับ
เป็นผู้ใหญ่มาหลายปีแล้ว
หลายปีครับ
เมื่อก่อนเป็นอะไรคะ
เป็นเด็กครับ
เมื่อก่อนเป็นเด็ก
เด็ก
เป็นเด็กกี่ปีเอ่ย
ไม่น่าถาม
แล้วความฝันจะได้เป็นกำนันไหมเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่ได้แต่ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ไม่เอากำนันหรือเขาไม่เอาเรา
เขาไม่เอาเรา
โอเค พี่เขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะคะแต่เมื่อกี้ก็มุกขำๆนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ หมู่อะไรคะที่นี่
หมู่ 6ครับ
หมู่ที่6นะคะถ้าเกิดว่าหนูมาดูแปลงที่ดินก็
จะต้องเจอกับพี่ผู้ใหญ่ดาวเทียม
ใช
เรามี
่
เป็นคน
ดาวเทียมประจำที่ฮะ จริงเรามีดาวเทียมประจำ
สัญญาณจะชัดมาก
เพราะผู้ใหญ่ดาวเทียม ไม่หาเลย
นะที่ดินชัดเจนเพราะมีดาวเทียมดูแลนะ
ลากพี่เข้ามานี่ไงสัญญาณที่
นั่นน่ะนั่นน่ะสัญญาณ อันนั้นชัดเจนอ่ะ
จี้ มาเร็วเข้ามาที่ร่มนี่เดินตัวดำหมดเข้ามาเร็วตอนนี้ สัญญาณดาวเทียมก็มาแล้วนะคะแล้วเสาอินเทอร์เน็ตมาหรือยัง
นู่นมาแล้วนู่น
นู่นมาแล้วค่ะโอ้เจอเลยค่ะโอ้
มาเลยเสาอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตมาแล้ว
เสาอินเทอร์เน็ตก็มานะคะ
กำลังเดินสายอยู่
วันนี้เราก็รีวิวที่ดินกันแบบอบอุ่นนะพี่เนียม
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามาดูที่ดินที่นี่นะคะ feel ก็จะเป็นประมาณนี้เพราะว่าพี่ผู้ใหญ่ก็จะดูแลอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
เย็นมากเลยนะใต้กอไผ่เนี่ยเย็นจัง
เย็นใช่ไหมคะ
ลมก็ดี
พี่ หนาวไหม
ใกล้จะหนาวแล้ว
ถ้าหนาวพี่ต้องไปยืนกลางแปลงข้าวโพด
แดดตากแดดใช่ไหม
ใช่
จะได้อุ่นๆ ผมว่าร้อนแล้ว
หรือไม่ไปเผาถ่านอีกรอบนึงนะ
เพิ่งหนีมานี่แหละ
เขาเหมาหมดแล้ว
โอเคสำหรับที่แปลงนี้พี่เนียมบอกอีกทีนึงว่าเปิดขายราคาเท่าไหร่
เปิดขายที่1ไร่ ล็อกละ1ไร่
ค่ะ
หรือจะมากกว่านั้นก็ได้เราเปิดที่ 240,000 บาทค่ะ
ไร่ละ
200,000
ไร่ละ
240,000
ลงจากถนนลาดยางมาเพียง200 เมตรถึงแปลงที่ดิน
200 เมตรนะคะก็ถึงแล้วก็ย้ำเลยว่าทุกๆแปลง
ค่ะ
ติดถนนมีทางเข้าออกแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็เรื่องน้ำเรื่องไฟราคาที่นี่
เรื่องน้ำเรื่องไฟคือของเราขยายเขตได้เลย
อย่าเกลียดเลย
ค่ะ
ติดกับหมู่บ้านอยู่แล้ว
เพราะว่าอยู่ใกล้ๆลาดยางแค่ไม่กี่เมตรเอง
ใช่ มีท่อเมนอยู่ตรงแปลงช่วงท้ายพอดี
ก็สามารถต่อขยายเขตเข้ามาได้เลยเพราะว่ายังไงเดี๋ยวพี่ผู้ใหญ่จัดการให้นะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เรื่องพวกนี้ถ้าเกิดว่าใครมาซื้อ
มาชม
งั้นก็
โซนนี้ก็เจาะบ่อบาดาลได้ใช่ไหมครับผู้ใหญ่
มาซื้อมาชมที่
มาดูที่ก่อนได้ หรือถ้าเกิดว่ามาดูแล้วไม่ชอบก็ถือว่าแวะมาเที่ยวเขาวงพระจันทร์ ใช่ไหมใกล้ๆ
วิวสวยค่ะวิวสวยที่ดินแปลงนี้ จุดเด่นคือวิว
วิวเขานะคะวิวเขาชัดๆเลยดูจากภาพมุมสูงนะคะคือเขาสูงมากฝั่งทางโน้นเห็นไหม
ตอนนี้เห็นว่าเจาะโซนนี้ที่แถวๆนี้เจาะบ่อบาดาลได้ใช่ไหมเจาะน้ำบาดาลได้
ได้ได้
ประมาณกี่เมตรคะถ้าเจาะน้ำบาดาลที่นี่
ก็ แล้วแต่พื้นที่ บางที่ก็ 30บางที่
30ขั้นต่ำ
ค่ะ
ก็60
30ขั้นต่ำจะเจาะบ่อบาดาล
ถ้า30นี่ก็ถือว่าไม่ลึก
ไม่ลึก
ราคาก็ไม่ถึงแสนใช่ไหมคะ
ประมาณ40,000 บาท
ค่ะ
หลักหมื่น
ผู้ใหญ่รู้ราคาด้วยหรือถ้าใครอยากเจาะบ่อ
ผู้ใหญ่รับเจาะเอง
ติดต่อผู้ใหญ่ได้
เขาได้
คือบริการให้หมดอะค่ะตรงนี้
อยากถมที่
อยากถมที่
ก็มาปรึกษาพี่เนียมปรึกษาผู้ใหญ่ได้นะคะอยากล้อมรั้วอยากสร้างบ้านก็คือเรามีทีมงานดูแลให้หมดเลยหรือว่าอยากจะทำกิจอย่างอื่นเพิ่มเติม
อยากล้อมรั้ว ก็คุยผ่านผู้ใหญ่ดาวเทียมได้เลย
เช่น คุยผ่านผู้ใหญ่ได้หรือว่าคุยผ่านพี่โอ ผ่านพี่เนียมก็ได้นะคะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ดูแลเราถ้าเกิดว่าเรามาดู มาซื้อที่ดินอยู่ที่นี่โอเคถ้างั้นก็ให้พี่เนียมฝากเบอร์ไว้หน่อยนะคะเผื่อมีคนสนใจเบอร์อะไรคะพี่เนียม
0658252456 ค่ะ
แล้วเบอร์พี่โอล่ะคะ
0612526365 ครับ
อันนี้ฝากให้ลูกค้าหรือสาวๆ
ใครก็ได้ ใครก็ได้ เนี่ยสัญญาณอินเทอร์เน็ตผมแรงเลย
หนุ่มไม่ค่อยอ่อยก็อยู่
สัญญาณอินเทอร์เน็ตผมแรงมากเลยเนี่ย
ใกล้ดาว <laughs> อยู่ใกล้เสา
ใช่เลยนี่เลยนี่เสาสัญญาณเรา
อยู่ใกล้เสาแล้วก็อยู่ใกล้ดาวเทียม
อันนั้นเสาสัญญาณใช่ไหมอันนี้ดาวเทียม
แรงมากตอนนี้
อันนี้ถามจริงๆคือพี่ผู้ใหญ่ชื่อดาวเทียมใช่ไหมคะ
ครับ
ชื่อดาวเทียมเลยตั้งแต่เด็กๆ
ได้มายังไงครับ
ครับพ่อตั้งให้
ปอตั้งให้
ก็คือไม่ได้เปลี่ยน
ไม่ได้เปลี่ยน
ซึ่งเป็นชื่อที่เท่มากนะคะชื่อดาวเทียมจริงๆหนูก็อยากได้นะชื่อดาวเทียมเนี่ย
อาณาเขตชัดเจน
ใช่
ไม่ต้องกังวลใจเรื่องที่ดินแปลงนี้
ถ้าเกิดว่ามาดูแปลงที่ดินเนี่ยอยากไปเที่ยวมีที่เที่ยวที่ไหนแนะนำไหมคะ
จุดแรกก็คือเขาวงพระจันทร์
เขาวงพระจันทร์จะอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณกี่โลคะ
ประมาณ5 โล
ประมาณ5 กิโลใกล้ๆเองเหรอ
5 กิโล
ก็ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ก็คือ
แต่คือระยะห่าง5
ขับแป๊บเดียว
ครับ
กิโลแต่ถ้าเราไปตามถนนประมาณ10
แต่เวลาใช่
กิโลครับ
แล้วก็มีที่ไหนอีกคะพี่ผู้ใหญ่
เขาลังก็จะมีไอ้ อะไรอะพญานาคหรืออะไรอะไรประมาณเนี้ย
มีพญานาค
อ๋อวัดเขาลังครับวัดเขาลัง
มีคนมาดูเยอะ
ไปขอหวย
เขาหวยขอเลข
สายมู
ขอเลขแม่น
ขอโชคอะขอโชค
เรื่องสายมู
หมูกระทะได้ไหม
หมากระทุ
ขอโชคขอโชค
<laughs> ค่ะมีเขาลางแล้วก็มีที่ไหนคะ
ขอโชคขอลาภ
แล้วก็หลายๆที่แต่
พี่อยากผู้ใหญ่เกิดที่นี่จริงปะเนี่ย เกิดที่นี่จริงปะเนี่ย
ยังนึกอยู่เลยนะ
มันนึกชื่อไม่ออก
<laughs> ไม่ใช่อะไรคือไม่ค่อยได้ไปไง
ก็ไม่ค่อยได้ไป ไม่ค่อยได้ไป
หยอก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 
<laughs> แล้วมีที่ไหนคะพี่โอที่นี่
อ่าอ่างซับเหล็ก
อ่างซับเหล็ก
วัดอ่างซับเหล็กใช่อ่างเก็บน้ำซับเหล็ก ไร่ทุ่งทานตะวันโคกสำโรง
ค่ะก็อยู่ใกล้
เขาจินแล
อ่า
ๆเขาจีแล่ที่เที่ยวเยอะนะคะหรือแม้แต่เขาพญาเดินธงนะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ประมาณ30 กิโลเมตรนะคะก็ขับรถได้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึง
เราห่างจากฟิวเจอร์เท่าไหร่นะ
140 กิโลเมตร
อ๋อโอเคแยกวังน้อยก็ประมาณ120 กิโลครับ
ใช่เลยก็อยู่ใกล้ๆนะคะขับรถประมาณ2 ชั่วโมงก็จะถึงกรุงเทพก็ถือว่าไปกลับสบายนะคะ ถ้าเกิดว่าซื้อที่ไว้แล้วก็จะมาดูแลที่ดินของเราวันศุกร์กับวันอาทิตย์ก็ถือว่าไม่เหนื่อยนะคะขับแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ
หนีจากมลพิษ ในเมืองกรุงมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยครับ สดชื่นกว่าเยอะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
เอิร์ธสดชื่นได้ไม่ใช่ดิคนละช่อง
คนละช่อง
พาดพิงเขาเนี่ย ได้ เราพาดพิงเขาเรื่อยเลย
<laughs> เดี๋ยวเขาฟ้องนะ
อย่าเดี๋ยวโดนฟ้องกลับ
เราสามารถที่จะมาพักผ่อนมาฮิวใจ ถ้าสำหรับบางคนที่อยากลาออกจาก
เกษตรพอเพียง
งานประจำเพื่อที่จะมาทำเกษตร ที่นี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเป็นโมเดลได้ เพราะว่า อันลำดับแรกเลยก็คืออยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะคะ แค่ประมาณ140 โลเท่านั้น ก็คือใกล้สามารถที่จะมาดูแลพืชผลของเราก็จะได้ไม่เสียหายด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังคิดจะลาออกย้ำอีกทีหนึ่งอย่าเพิ่งออก
อย่าเพิ่งลาออกอย่าเพิ่งลาออก
ทำไปก่อนมึงทำไปก่อนใช่ไหมไม่เพราะ
ทำไปก่อนครับอย่าเพิ่งลาออก เพราะว่าถ้าคุณมาทำแล้วไม่สำเร็จคุณตกงานแล้วนะครับ ทำงานไปก่อนอย่าเพิ่งลาออก
ใช่ ลองปลูกพืชสัก2ต้น3ต้นก่อนใช่ไหมคะผู้ใหญ่ว่าปลูกได้หรือเปล่าเพราะว่าบางคนปลูกดูแลต้นไม้2ต้นยังดูแลไม่ได้เลยนะคะแต่ว่าอยากมีชีวิตที่แบบว่าสวนเกษตรบางทีมันก็ไม่สวยงามใช่ไหมคะทำเกษตรนี่เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยมาก
แต่ก็ยังดีที่มีที่ครับมีที่ดีกว่ามีตึก
ใช่ แต่ว่าถ้าเรามีที่ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ทำอะไรนะคะก็ถือว่าเป็น passive income เหมือนกันเพราะว่าราคาที่ดินนะคะทุกๆปีจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ก็เหมือนกับ เราซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้
เป็น มรดกให้ลูกหลานก็ได้
ใช่ลูกหลานก็จะได้ไม่เกลียดพี่โอมีหรือยัง
มีแล้วครับผมมีลูกชายอยู่
ไม่ใช่ว่ามีที่หรือยัง
มีครับ
<laughs> โอเค
ถามคุยเรื่องลูกอยู่ถามเรื่องที่ทั้งนั้น
เดี๋ยวเรามาคิดง่ายๆนะถ้าเกิดว่าเราซื้อที่ดินไว้สัก10ไร่นะคะพี่โอ
อ่ะฮะ
นะคะผู้ใหญ่ราคาเช่าตอนนี้อ่ะถ้าตีต่ำๆเลยว่า 1,000
ต่ำๆคือไร่ละพันน่าจะได้ไร่ละพันต่อปี
10 ไร่ปีหนึ่งซาร่าจะได้ ค่าเช่า 10,000 บาทเกิดว่าซาร่ามี100
10,000 บาท
ไร่
แสนบาท
100,000 บาท
100,000 บาท
แล้วถ้าเกิดว่ามี100 ไร่แต่ว่าซาร่าให้เขาเช่า10 ปีเป็น1 ล้านบาท
ปีละ 100,000
ก็เป็น1 ล้านบาทนะคะเห็นไหมคะว่าการเก็บเล็กผสมน้อยการมีสินทรัพย์มันก็เหมือนการลงทุนนะคะมันอาจจะไม่เกิดผลใหญ่ๆในปีแรกๆเพราะเป็นที่โฉนดนะ
ที่ดินไม่ยุบตัวครับมันไม่ ใช่โฉนด
แล้วก็จะอยู่กับเราตลอดไป
เราไม่สามารถที่หดได้ยืดได้
แล้วก็ผลกำไรระยะยาวเนี่ยดีแน่นอนแต่ถ้าสำหรับบางคนที่ชอบเสี่ยง
ก็ไปเข้าบ่อนปั่นสล็อตไปเลยสิง่ายดี
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
พูดเล่นครับพูดเล่นเล่น
<laughs> ไม่ใช่อันนี้มันเป็นการลงทุนนะคะถ้าเกิดว่าชอบเสี่ยงเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นพูลวิลล่า
ใช่
เป็นรีสอร์ท
ทำโฮมสเตย์อะไรพวกนี้ก็
เป็นคาเฟ
ราย่วันรายเดือน
ก็สามารถทำได้เพราะว่าที่ค่อนข้างที่จะแบบอำนวยความสะดวกเรานะถ้าเราทำคาเฟ่ทำเป็นศูนย์ก็ได้เป็นศูนย์การเรียนรู้เชิงเกษตรนะคะก็เหมาะนะคะที่นี่เพราะว่ายังไม่มีตั้งแต่ขับรถมาศูนย์การเรียนรู้ยังไม่มีใช่ไหมคะผู้ใหญ่ที่นี่
ยังไม่มี
อาจจะมาทำคาเฟ่เล็กๆนะคะ วันหยุดเราอาจจะเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้คนกรุงเทพหรือว่าคนในพื้นที่เนี่ยพาลูกๆหลาน มาท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มาดำนา มาเกี่ยวข้าว มาเก็บข้าวโพดกัน ดีไหมคะผู้ใหญ่ โครงการแบบนี้ ถือว่าดีนะคะ แล้วก็เก็บค่าเข้านะคะ แต่อย่างที่ซาร่าบอกนะคะ ยิ่งเราทำใหญ่ความเสี่ยงเราก็จะเยอะใช่ไหมคะพี่โอ
การทำธุรกิจมีความเสี่ยง
เยอะกว่าให้คนอื่นเช่าแน่นอน
อยากได้กำไรมากเราก็ต้องลงทุนเยอะ
ถูกต้องแต่ว่าการซื้อที่ดิน ซาร่าว่าก็ตอบโจทย์นะคะสำหรับการลงทุนของทุกๆคน โอเค
ไปปั่นสล็อตแล้วผมอะ
ไปแล้วเหรอ
ปั่นสล็อตจ้ะ
เผาถ่านให้เสร็จก่อน
เอาเลยจบเลยปั่นสล็อตแล้ว
โอเค บ๊ายบาย